มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตือนด่วนใครลงทะเบียนแอปทางรัฐระวังเจอของปลอม หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี เปิดเผยว่า หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันแรกที่รัฐบาลเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านทาง Digital Wallet นะคะ โดยมีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐมากกว่า ห้า ล้านครั้งในเบื้องต้นค่ะ ขณะเดียวกันจากการติดตามสอบถามการกระทำที่อาจเข้าข่ายอาชญากรรมออนไลน์พบว่ามีการแอบอ้างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ข้อมูลข่าวสารบิดเบือนนะคะ และไม่ตรงกับความจริง พบว่ามีการจัดทำ Facebook โดยใช้ชื่ออ้างอิงแอปทางรัฐ และก็โครงการ Digital Wallet เป็นจำนวนมากค่ะทั้งนี้กระทรวง ดี อี ได้ประสานงานกับ ดี จี เอ ตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่า ดี จี เอ มี Facebook Fanpage อย่างเป็นทางการในชื่อ ดี จี เอ Thailand นะคะ ซึ่งจะให้ข้อมูลและก็รายละเอียดลงทะเบียนตามโครงการ Digital Wallet ที่ถูกต้อง โดยให้สังเกตที่เครื่องหมายถูกสีน้ำเงินเป็นป้ายสถานะเครื่องหมายยืนยันจาก Facebook ว่าเพจหรือโปรไฟล์ตัวตนที่แท้จริงของหน่วยงานค่ะ อย่างไรก็ตามประชาชนผู้สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการสนใจเข้าร่วมโครงการ Digital Wallet สามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร การลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทัลวอลเล็ต ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท กระเป๋าเงินดิจิทัลรัฐบาลไทย และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ศูนย์บริการข้อมูล ได้ที่สายด่วนโทร หนึ่ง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  พร้อมให้บริการคำแนะนำปรึกษาแก่ประชาชน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ